สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับผมเช่นเคยครับ BC Siwat Channel นะครับผมก็จะมาเล่นลายคุกกี้รันให้ชมกันก็คือจะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่นะครับผมคุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์กับครกดวงจันทร์นั่นเองนะครับ บอกเลยครับว่าคู่นี้น่าสนใจมากครับคะแนนค่อนข้างดีและก็น่ารักสุดๆไปเลยครับความสามารถก็น่าสนใจเช่นกันอ่ะลองอ่านดูคร่าวๆแล้วกันผลิตเยลลี่รูปขนมต๊อกนะครับก็คือแบบนี้อ่ะเยลลี่แบบนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าคะแนนจะดีกว่าเยลลี่ปกติและก็เยลลี่หมีนะครับผมแล้วก็สามารถกลายร่างเป็นกระต่ายยักษ์ได้ด้วยแบบนี้นั่นเองโอ้โหกระต่ายน่ารักมากครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เมื่ออยู่ในรูปแบบกระต่ายยักษ์นะสามารถกระโดดได้สูงขึ้นด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผม ครกดวงจันทร์นะเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ครกตำส้มตำนะอันนี้ผมไปอ่านในกลุ่มมาขำมากครับคิดได้ไงเนี่ยครกตำส้มตำไม่ใช่นะครับผมก็จะผลิตเยลลี่รูปดวงจันทร์เต็มดวงแบบนี้ครับบอกเลยครับว่าชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่มากด้วยครับแล้วก็คะแนนดีน่าจะประมาณ 600,000 ต่อชิ้นเลยทีเดียวโอเคครับตอนนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมทั้งคู่เลย combo bonus นะครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ขนมต๊อกอีกนะครับผมก็คือเมื่อคู่กันก็ได้คะแนนเพิ่มอีก มาดูความสามารถของเจ้านี่กันกลายร่างเป็นขนมต๊อกรูปกระต่ายระดับ 8 อันนี้พูดไปแล้วนะ เมื่ออัปเกรดเต็มนะก็จะได้สมบัติชิ้นนี้นั่นเองครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ขนมต๊อกอีก 2,000 ต่อชิ้นแล้วก็ฟื้นพลังอีก 50 หน่วยอันนี้คือบวก0นะครับน่าสนใจมาก สัตว์เลี้ยงนะครับผมเจ้านี่นะครับขนมต๊อกรูปจันทร์เต็มดวงระดับ 8 นะครับก็คือมันจะผลิต รูปดวงจันทร์นั่นแหละแล้วก็มันจะมีความสามารถคล้ายๆแฮมจิมาร์ชเมลโล่ด้วยนะครับก็คือช่วยดูดเยลลี่ในระยะเวลาหนึ่งนะครับผมแล้วก็พ่นเยลลี่ดวงจันทร์ออกมานั่นเองครับเมื่ออัปเกรดเต็มก็จะได้อันนี้นะครับผมเพิ่มการวิ่งความเร็วแสง 0.3 วินาทีเมื่อเก็บ เยลลี่ดวงจันทร์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ฟื้นพลังอีก 10 หน่วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับก็จะใช้สมบัติ 2 ชิ้นนี้นั่นเอง ขนนกด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไป แม่แน่เคี้ยวอะไรอยู่เนี่ย เติบโอ้โหแปลงร่างได้ด้วยครับแปลงร่างโชว์ซะงั้นน่ะ มาแล้วมาแล้วเห็นไหมครับว่าสัตว์เลี้ยงครับดูดเยลลี่ให้เราเหมือนแฮมจิมาร์ชเมลโล่เลย แล้วก็พ่นออกมาแบบนี้ครับเยลลี่ดวงจันทร์นะครับเห็นไหมครับว่าคะแนนเยอะมาก 600,000 นะครับต่อชิ้นเยอะมากเลยนะครับ และนี่แหละครับเป็นความสามารถของเจ้าครกดวงจันทร์นะครับมีแค่นี้แหละครับง่ายๆเลยนะครับผม มาดูคุกกี้กันบ้างนี่เห็นไหมครับว่าแปลงร่างเป็นกระต่ายยักษ์ได้ด้วยแล้วก็ตัวค่อนจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยครับเห็นไหมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วมันดียังไงแปลงร่างแล้วดียังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับในการแปลงร่างครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ผมขออธิบายทีละจุดเลยนะครับจะได้ละเอียดนะครับผมรู้เรื่อง นี่ครับแฮมจิมัชเมลโล่ชัดๆตรงนี้แต่ว่าเจ้านี่ครับมันไม่พ่นขวดเลือดเหมือนแฮมจินะครับแต่จะพ่นดวงจันทร์ออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับว่าเก็บดวงจันทร์แล้วมันจะพุ่งนะครับ มันจะพุ่งนะครับก็คือเป็นผลพลอยได้จากสมบัติลูกดวงจันทร์อันที่ 3 อันนี้นั่นเองครับ ไม่รู้ว่าใช้แล้วมันจะผิดจังหวะหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เก็บ เห็นไหมเก็บแล้วพุ่งแป๊บเดียวครับ ก็คิดว่าถ้าอัปเกรดให้เต็มเนี่ยมันก็จะ มีเวลาพุ่งนานกว่านี้ แน่นอนนะครับอันนี้บวก0ก็เลยพุ่งแป๊บเดียวมานี่เมื่อกระโดดนะครับจะมีเยลลี่ขนมต๊อกออกมาเห็นไหมเยลลี่ขนมต๊อกออกมาเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นเจ้านี่นะต้องกระโดดบ่อยๆนะครับคะแนนจะดีมากเลยนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผม มันตัวใหญ่แล้วก็ยังสามารถกระโดดได้สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เปิบ พ่นนะครับพุ่ง พุ่งนะครับ เปิบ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 ตัวค่อนข้างใหญ่เรื่อยๆครับแล้วก็โดดโคตรสูงเลยเห็นไหมโดดสูงมากโอ้โหสูงจนขึ้นโบนัสไทม์ไปเลยครับอันนี้เวอร์ไปแล้วมันเก็บอักษรได้พอดี <laughs> อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าโดดสูงแล้วมันดียังไงนะครับผม เพราะว่าในขณะที่แปลงร่างเป็นกระต่ายอ้วนนะครับมันก็อมตะอยู่แล้วครับกระดูกไอ้ไม่ใช่กระดูกครับกระโดดครับกระโดดสูงไปก็น่าจะเท่านั้นมั้งครับผม นี่เลยครับง่ายๆครับผม เท่าที่เล่นเกาหลีมานะเจ้าตัวนี้คะแนนดีถ้าใช้แบบว่าคู่กับสมบัติจินนีนะสมบัติอันแรกอ่ะ นี่ครับเมื่อเป็นกระต่ายอ้วนก็โดดไปเลยครับกระโดดไปเรื่อยๆนะครับคะแนนดีแน่นอน ช่วงนี้เจ็บคออ่ะโทษทีเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมพูดแล้วมันแปลกๆครับวันนี้ มันพูดไม่ถนัดด้วยบางทีก็มันคัน มีโอกาสจะไอได้ตลอดเวลาครับตอนนี้ผมก็บางทีก็อั้นไว้นะครับเมื่อกี้ <laughs> โทษที รีวิวได้ไม่เต็มที่นะครับ นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหโดดสูงจริงๆครับเห็นไหมโดดสูงแล้วมันโดดข้ามเยลลี่หมดเลยครับผมว่าไม่โอเคครับเรื่องการโดดสูงนะ โดดสูงแล้วข้ามเยลลี่คะแนนก็ไม่ได้ครับ เปิดพุ่งซะ ปกติแล้วเก็บแล้วพุ่งจะมีแต่ขวดเลื่อนนะแต่อันนี้ครับเก็บดวงจันทร์แล้วพุ่งนะครับผมมันไม่เหมือนสมบัติรองเท้าสเก็ตนะครับเปิบเปิบเปิบโดดไปเรื่อยๆครับคะแนนครับเห็นไหมคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งไอ้สมบัติชิ้นแรกเนี่ยก็เพิ่มคะแนนเจลลี่ต็อกด้วยฮะ ก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถ้าบวก9ก็เยอะขึ้นไปอีก เรียบร้อยนะครับจะตายแล้วครับผมเรียบร้อยนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมว่าไอ้เจ้าคู่นี้นะครับไม่ใส่ขนนกก็ได้เหมือนกันเพราะว่าสัตว์เลี้ยงนะครับมันช่วยดูดเยลลี่เนี่ย1นะครับผม2นะครับผมก็คือว่าในจังหวะที่เราแปลงร่างเป็นกระต่ายยักษ์เนี่ย มันจะดูดเยลลี่ให้เราด้วยครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องอ้าวโทษทีครับกดผิด พูดเพลินนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องใส่ขนนกก็ได้นะครับเราก็เน้นสมบัติที่เพิ่มคะแนนไปนะครับ อย่างเช่นอะไรก็ได้ อย่างเช่น นี่ก็ได้มั้ง เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด หรือว่าจะเป็นคัพเค้กก็ได้ครับ ให้มันวิ่งไกลๆเลยนะครับผม เนี่ย อันนี้ผมเคยใช้นะครับผม ได้เหมือนกันนะครับผม คัพเค้ก2ชิ้นอะไรเงี้ย แป๊บนึงนะครับ หาก่อน คัพเค้ก2ชิ้นนะครับ ไหนวะ คัพเค้กหายครับ <laughs> หาไม่เจอ อันนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นน้ำผักก็ได้นะครับ แบบเนี้ยไอ้ก็บวก9ให้เต็มนะครับ บอกเลยครับว่าวิ่งไกลครับ เพราะว่าเจ้านี่ครับเมื่อบวก9แล้วเนี่ยจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกทำให้สามารถไปถึงด่านสุดท้ายได้นะครับผม นอกจากนั้นนะครับในวันนี้นะครับก็ยังมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมบอกเลยครับว่าจะมาสุ่มให้ชมกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามีคนสุ่มแล้วได้มา ก็คือสัตว์เลี้ยงระดับ C นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ไหม700 กว่ากล่องเนี่ยต้องได้บ้างแหละ แหม ไม่ได้ให้มันรู้ไปครับผม ก็คือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงรูปกดไลน์นะครับผมใน Facebook นั่นแหละฮะ ก็คือว่าเราสามารถสุ่มได้ในร้านค้านะครับผม แต่ผมไม่อยากสุ่มครับ ผมอยากสุ่มในนี้นะครับ ดูดิจะได้หรือเปล่าครับ มันจะเป็นรูปไข่สีม่วงนะ ดูนะครับ ได้เปล่า ไม่ออกครับ ขอกดรัวๆเลยแล้วกัน โอ้ยไข่ไม่มาเลยครับ อย่างอ้าวมาแล้ว นี่เลยครับ มาแล้วนะปึ๊บมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ แน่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 ลุ้นละเซ่เติบมาแล้วครับผมเพื่อนๆสามารถไปสุ่มได้ในกล่องของขวัญแบบนี้ หรือว่าสุ่มในร้านค้าก็ได้นะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ C ผมว่าน่าจะสุ่มอันนี้ได้นะครับ เนี่ย สองอันเนี้ย เจอแน่นอนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอัพอันอื่นเต็มหมดแล้วนะ ความสามารถเราเป็นยังไง ความสามารถของเจ้า กดไลค์นะครับผม โอ้ยอยู่สักไกลเลยครับ นี่ผลิตเหรียญเงินทุก 9 วินะครับอัพไปเลยนะครับผม อัพให้เต็มนะฮะ เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ C ก็ใช้เงินค่าอัพถูกหน่อยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปวิ่งเล่นๆก็ได้วะ เรียบร้อยครับ ได้สมบัติอันนี้มาด้วยครับ เป็นขอบเท้าก็น่าจะกากอยู่ช่างมันครับ ไม่พูดถึงแล้วกัน <laughs> ลองไปวิ่งกัน มันบอกว่าผลิตเหรียญเงินใช่ไหมโอ้โห อันกระติดเนี่ย โอ้โห แค่นี้เหรอ โอ้โห เพื่อ อัพมาเพื่อ แม่ อัพทั้งทีครับ น่าจะมีความสามารถดีๆกว่านี้นะ ผลิตเหรียญเงินแค่นี้ อ๋อเหรียญเงินอันนี้นะครับ มูลค่า5เหรียญนะครับ ผมแอบเห็นนะ ได้5เหรียญนั่นเองครับผม ก็คือว่าถ้าเป็นเหรียญเงินตามด่านนะ ได้แค่เหรียญเดียวนะครับ ลองสังเกตดู นี่ครับ ผมมาการันตีครับว่า เจ้านี่ครับ ไม่ต้องใช้แม่เหล็กก็ได้ครับ ก็คือในจังหวะที่เป็นกระต่ายอ้วนครับ มันจะดูดเยลลี่ให้เรานั่นเองครับ แบบเมื่อกี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราเน้นสมบัติที่ทำให้เราไปได้ไกล หรือว่าเน้นสมบัติที่ทำให้เราเก็บเยลลี่ได้คะแนนมากขึ้น ก็จะโอเคเหมือนกันสำหรับเจ้านี่นั่นเองครับผม โอเค รู้เรื่องแล้วพอแล้วกัน ขอกระโดดอีกรอบแล้วกัน ดูดเยลลี่ให้ดูเลย นี่ครับ ดูดเยลลี่นะครับผม ดูดต็อกได้ด้วย โอ้โห โอ้โห จังหวะดีมากครับผม เรียบร้อยนะครับ ออกแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ้าเก็บตังค์จริงๆก็ใช้ตัวอื่นจะดีกว่านั่นเองครับ โอเค งั้นคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมไว้มีอะไรเด็ดๆก็จะมารีวิวให้ชมกันใหม่ครับ ไม่รู้ว่าคุกกี้ตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับผม โอเค ลาแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกัน